สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเอาใจคน เขาเรียกอะไรฮะบอนไซจิ๋วนะครับ นะผมได้ไม้ในลักษณะนี้มานะครับ นะเพื่อเอามาเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่จะสร้างสรรค์งานต่อไป เป็นในลักษณะเพมหน้าไต้หวันจิ๋ว นะครับในลักษณะนี้ก็สามารถที่สร้างสรรค์งานได้นะครับ นะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กันเลยทีเดียว นะครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้ลอง นะแรงบันดาลใจนี้จากคุณพี่วิไล คุณวิไลพับจตุรัสนะครับนะผมเอามาเพื่อต้องการที่จะ มากระตุ้นปลุกกระแส หรือสร้างแนวทางให้กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะท่านใดที่ชอบในลักษณะนี้เล็กๆเดี๋ยวมาเปลี่ยนกระถางแล้วมันจะสวยขนาดไหนท่านต้องมาดู นะครับเนี่ยเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระถางแล้ว นะฮะด้วยความที่ผมเองนะครับผมเรียนตรงๆเลย ขนาดแต่บอนไซขนาดใหญ่ พอมาจับเล็กๆเข้านี่ก็เอาเรื่องอยู่ครับ นะเอาเรื่องอยู่ นะมันจะทำยากกว่าบอนไซใหญ่นะครับมันไม่เต็มไม้เต็มมือ นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ปิดรูกระถางก่อนนะครับ ทำไมต้องปิดรูกระถางเพราะต้องการให้มันมีจังหวะช่องว่าง ในการระบายน้ำ นะครับ ประมาณนี้ เขาจะมีตัวร้อยเอ่อ เขาเรียกอะไรตัวตัวร้อยลวด ผูกบอนไซอยู่นะของไม่ธรรมดานะ กระถางรุ่นนี้ เป็นของเอ่อ ช่อใบหรืออะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าผมจะได้รีวิวบ้าง นะครับแต่วันนี้เอา ปลูกไม้ลงกระถางก่อน นะผมมีไม้แบบจิ๋วๆบ้างนะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ นะให้สร้างงานในลักษณะนี้ อันนี้เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ เวลาท่านต้องการสร้างท่านก็ไปบิดดัดโค้งงอแล้วกัน ไม้ชนิดนี้ นะครับ จะทำเป็นทรงต้น นะอะไรก็แล้วแต่ ทำได้หมดนะครับ แต่นี่เขาทำบอนไซเป็นบอนไซจิ๋ว เนี่ยแบบเนี้ยง่าย นะครับ ต้องการโชว์ โชว์โขดนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนี่เหมือนกัน แล้วก็บิดดัดโค้งงอ ตัดทดลดสัดส่วนก่อน นะครับเพมหน้าไต้หวันนี่เป็นไม้ที่ตัดแบบนี้ยิ่งตัดยิ่งแตก นะ เนี่ยตัดไล่ข้อเลย นะครับตัดไล่ข้อ นี่ข้อสูงไป ตัดใหม่ประมาณนี้นะครับไม้อย่างเงี้ยก็ใส่กระถางก็สวยแล้ว นะ ถ้าสังเกตเห็นไม้กลุ่มนี้จะเป็นไม้ของ ของใครให้ตามไปดูทางเพจนะครับนะ เออนะ ใบให้ทาย นะจะมาลงกระถางอันนี้ใบใหญ่ไปป่ะ ใหญ่ไป นะครับได้อยู่ แต่ใส่กระถางเล็กไม่ได้นะครับ นะครับลองมาดูไม้จิ๋วบ้างนะครับ นะ วัสดุปลูกผมใช้นี่ครับ นะครับใช้หินลาวาเลยนะ นะครับหินภูเขาไฟดำๆเนี่ย ใช้ละเอียดเล็กได้ไหมได้อยู่ครับ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ใช้ปุ๋ย ละลายช้า รองพื้นหน่อย เนี่ยแบบนี้ครับ จะทำให้ดูก่อนนะ นี่เลย นะทำไม้จิ๋วบ้างนะครับ อืม ทีนี้เราจะเอาออกจากกระถางแล้วเนี่ย นะครับเปมหน้าไต้หวันเนี่ยนี่ดึงเลย ผมให้ดูก่อนรากมันทะลุแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย ปลูกไว้รากทะลุแล้ว นี่ โอ้โห ดูครับ สุดยอดเลย นะ ถางใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับถ้าผมไม่มีกระถางเล็กกว่านี้ นะครับเนี่ยถ้ามีกระถางเล็กกว่านี้เจ้าเลย นะครับ กระถางกลม นะเอาดินเข้านี่แหละ เคยทำแต่ไม้ใหญ่ครับ มันทำไม้เล็กเนี่ยมันเก้งก้างไปหมดเลยครับ <laughs> นั่นครับต้นนี้ รากออกแล้วครับทะลุแล้ว เพราะนั้นผมก็จะใส่ หินภูเขาไฟรองก่อน แบ็กลาวาครับ มาไม้เอาหน้าไหน อันนี้ไม่เอา เอาละครับ นะก็เรียบร้อยแล้วนะ เอ่อไม้ในลักษณะนี้นะครับพอเรานำมาสร้างสรรค์งานบอนไซแล้วก็โอเคอยู่นะ นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดู นี่เลยครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ท่านใดที่สนใจที่สร้างงานในลักษณะนี้ นะก็ลอง นะต้องลองลงมือทำดู อาจจะต้องใช้เวลาทุกอย่างนั่นแหละครับเนี่ย นะงานในลักษณะนี้ก็สวยงามดูแลง่ายนะครับคอนโด นะในบ้านที่ไม่มีพื้นที่ก็นำเสนอไว้อีกแนวหนึ่ง นะครับหากระถางสวยๆมาใส่เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทุกท่านครับ